หมู่เจ้าเบิ่งหมากบวบฝรั่งข่อย มันใหญ่ขนาดนี้ แล้วใบหลายๆ เด้ ข่อยจำเป็นจะต้องเอาใบออกจักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดเพื่อสิให้ลูกเขาอ่ะมันดกพี่น้อง เพราะว่าข่อยเอาใบออกตั้งแต่เขายังแบบมีสี่ห้าใบ ตอนนี้ข่อยก็ยังสิต้องเอาออกเรื่อยๆ พี่น้อง เนี่ยเป็นใบอยู่ล่างสุด ข่อยก็หนีบไปจังซี่เลยพี่น้อง ข่อยหนีบใบเก่าแก่เขาออก ปึ๊บ นี่ ออกมาแล้ว ทิ้งไว้ อันนี้ก็คือกัน นี่ใบแก่สุด เอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ ออกมาสิลูก อันนึง ตัวนี้ นี่เห็นบ่ เจ้าเห็นโคนเขาบ่ โคนเขาอยู่ด้านนี้ อันนี้สิเป็นใบแบบแรกๆ เลยนะ ตัดออกบัดทีนี้ นี่ เปิดแสงให้เรียบร้อยแล้ว ตัดต่อฝั่งพุ้นบัดนี้ มาตัดฝั่งพี้ ถอนออกมา นี่ อันนี้อยู่ลุ่มๆ นี่ โอ้ ระวังโดนหัวนะ ระวังโดนหน่วยมัน หน่วยน้อยมีหลายหลายพี่น้อง ข่อยเสียว ตัดไกลๆ จักหน่อย ข่อยเสียวถืกหน่วย ตัดก็บ่ขาด หามันนี่ หามันนี่นะพี่น้อง ตัวนี้ก้านหัก ตัดก้านออกก่อน ออกมาแล้ว เอาออกอีกกันนะ บ่ค่อยจำเป็นปานใด ตัวนี้สิเป็นนั่น ต้นใหญ่สุดเลยเด้ต้นนี่ แต่เพิ่งสิมีลูกออกมา นี่ ใบงามกว่าหมู่ ต้นก็สูงใหญ่กว่าหมู่ แต่ว่าหั่น เบิ่งลูกเขานี่ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง น่ะ ว่าจะออก จะเบิ่งอันเพื่อนบ้านเด้อ เพื่อนบ้านเขาใหญ่รุ่น มึงเราเห็นบ่น่ะ หน่วยมันน่ะ พู้นทางพู้นทางคักพู้นน่ะ เอ็ดเปียดอยู่ เห็นบ่ หมู่เจ้าเบิ่งซอยข่อยแหน่ ทั้งหมากบวบ ทั้งหมากอือ หมากบวบฝรั่ง อันนี้ก็หมากอือ ตัดอันใดอีกบาดนี้ ตัดอันนี้พี่แล้ว ตัดออก ใบอ้วน บ่กินได้ใบนะ เอาไปเลยค่ะ ขอโทษ ถึงหน่วย ตัดอันนี้ออกก่อน ตัดอันใดอีก ตัดนี่ ตัดอันนี้ออกนำเนาะ ออกครึ่งหนึ่งก่อน เออ เออ เกลี้ยงแล้ว ค่อยๆ ตัดอีกบัดทีนี้ เออ ตัดกกมันนำ อย่าให้ไปถืกหน่วยเด้อ เออ อันนี้เนี่ย นำ ปึ๊บไป ใหญ่โพด โอ้ หมู่เจ้าเบิ่งใบมันนะ งามคักงามแน่ เอาไว้นี่ละ นั่งตัดนี่ล่ะ มันจั่งบ่เมื่อย ส่วนผัวกะพู้นน่ะ ถางหญ้าอยู่ทางหน้าพู้นพี่น้อง ทางหน้าสวนพู้นน่ะ ผัวข้อย อันนี้หมากบวบแฝดเด้อนี่พี่น้อง ต้นนี่แฝดหมด <coughs> ปาดง <coughs> ปาดง เจ้าเห็นหน่วยเน่ามันบ่ เน่าจากปลายนี่ สงสัยอัน ตามที่เขาเจ้าว่าน่ะ หดน้ำถืกมัน มันก็เลยเน่า เฮ็ดจั่งใดให้มันบ่ซูนขี้ดินบัดทีนี้ ข้อยสิต้องเถิบเขาขึ้นไปบัดพี่น้อง เพราะว่ามันกำลังสิลงมาขี้ดินนะ ข้อยบ่อยากให้เขาถืกดิน มันกินบ่แซ่บ ว่าแต่เอาใบออกแล้ว ลูกบวบฝรั่งข้อยน่ะ เนี่ย อันนี้เป็นแฝดเด้ หน่วยนี่แฝด หน่วยนี่ก็แฝดพี่น้อง ไอ้ใกล้ๆ กันทางพุ้นก็แฝด หม่องนี้นี่ก็แฝด แต่ว่าหั้นดอก ปลายเขาสีเหลืองๆ แล้ว ข้อยว่าเขาสิบ่ยั่งอีหลี อีหลีพี่น้อง บ่ยั่งอีหลี เบิ่ง เนี่ย เน่า เน่าจากตูด เน่าจากตูดมานี่เลย เป็นหยังจั่งเน่า เปิดเบิ่งก่อนนะ ผู้ใดเจาะดากสู สงสัยเขาบ่ได้ผสมเกสร เขาก็เลยเน่า อย่าเป็นเด้อหน่วยอื่นพี่น้อง อันนี้ก็งามอยู่นี่ อันนี้น่าสิรอดอยู่นี่ รอดอยู่ดอกมั้ง ส่วนอันนี้เนี่ยคือรอดล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าสิรอด ด้านขึ้นเลย ย่างเหยียบมาโลด ไป แวะทักทายต้นบักอือกัน นี่น้องบักอือ ไป ผ่านมา ต้นนี้ อุ้ย ดกตาหน่ายพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่วยงานี่ บ่ทันได้สุดเด้นี่ กำลังสิเพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มพลเมืองขึ้นมา ห้า หก เจ็ด แปด พุ้นละ เอ้ย แต่ต้นนี้เหลืองเหลืองเลย ต้นนี้ หน่วยนี้ใหญ่แล้วนะ อุ้ย อันนี้ก็แฝดพี่น้อง โอ้ย งอดีว่าซั่น แต่ก็มึงซอยไข่แน่ มันหลายค่ะ โอ้ย อันนี้สะตุง สะตุง โอ้ย เสียดายแท้ <coughs> นี่พาผัวมาลิใบผักถิ่มพี่น้อง แถวนี้ล่ะ ไปก็มาพ้ออันนี้ บักอือข่อย โอ้ย ตอนเอาค้างขึ้นนั่น เขาข่อยบ่เห็นหน่วยเด้อพี่น้อง บ่ทันได้เห็น ว่าแต่เฮ็ดค้างเรียบร้อยแล้ว โอ้ย หน่วยอย่างใหญ่ ข่อยสิพาไปเบิ่งอีกด้านนู้นเด้อพี่น้อง นี่ หมากบวบข่อย ต้นใหญ่บ่ทันได้มีหน่วย แต่ว่าต้นน้อยหน่วยใหญ่แล้ว โอ้ย หมู่เจ้างึดซอยข่อยบ่น่ะ หมู่เจ้าเห็นบ่น่ะ นี่ต้นน้อยเด้นี่ 3 คืบนี่ละมั้ง มีหน่วยแล้ว ต้นใหญ่นี่เด้อ ข่อยประคบประหงม เพราะว่าข่อยเห็นว่าลาวเป็นราชินีงามคัก ข่อยนี่ฟ้าวเฮ็ดร้านให้เขาอย่างคักพี่น้อง เมื่อกี้ตัดใบถิ่มพุ้นนะ ใบข่อยตัดถิ่ม เพื่อสิให้เขาอันนี้ เขามีหน่วย แต่ตอนนี้ข่อยเบิ่งตามกิ่งตามก้านแล้ว ข่อยบ่ทันได้เห็นดอกตัวเมียเลยพี่น้อง ข่อยเห็นแต่ดอกตัวผู้ เอายามใดข่อยสิเห็นหน่วยมันบัดทีนี้ มันสิบ่ตั๋วข่อยจนว่าฮอดไอ้นี่บ่ บ่แม่นสิเป็นพันธุ์ผู้บ่พี่น้อง มันมีบ่คือหมากบวบพันธุ์ผู้นี่นะ แต่ว่าต้นนี้ต้นน้อยๆนี่มีแล้ว มีหน่วยแล้ว เห็นบ่นี่ ข่อยก็เลยเอาเขาขึ้นค้าง โอ้ย ต้นนี้คักพี่น้อง เจ้าเบิ่งซอยข่อยนั่นน่ะ หมากบวบเนี่ย จักหน่วยแล้วล่ะ หมากบวบสวนข่อย หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วยแล้ว สี่หน่วยอยู่ทางพุ้น สี่หน่วยไว้แล้ว จองไว้แล้วเด้อพี่น้อง ทั้งใบทั้งก้าน ข่อยลิถิ่มหมดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มันอันนี้ มันเกิน มันเกินต้นหนึ่งจะรับไหว พุ้นน่ะ ผัวข่อยย่างไกลไปไกลมา ข่อยว่าบ่ได้เด้อพี่น้อง ลาวเฮ็ดใบอันนี้ข่อยหักอีกแล้ว โอ๊ย สูนให้ผัวตัดถิ่มก่อน ตัดทิ้งแล้ว สุยบ่ได้แล้วผัวกู โอ้ย ตอนนี้อาจสิเต็มไปด้วยง่าไม้ ไม้ไผ่เด้พี่น้อง แต่ต่อไปนี้เดี๋ยวผักก็สิป่งขึ้นป่งขึ้น ก็สิงามบัดนี้